ตกม้าตายแบบไม่มีใครคาดคิดกลายเป็นดราม่าลูกใหญ่ในวงการฟุตบอลไทย เมื่อการท่าเรือ FC ทีมดังจากย่านคลองเตยต้องเจอกับบทลงโทษสุดช็อกหลังถูกตรวจพบว่าส่งนักเตะต่างชาติเกินโควตาที่กำหนดไว้ในกติกาไทยลีก เหตุการณ์นี้ไม่เพียงทำให้ผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นในสนามกลายเป็นโมฆะในความรู้สึกของแฟนบอลจำนวนมาก แต่ยังสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างและความเป็นมืออาชีพของลีกอาชีพไทยอย่างเจ็บแสบ จนหลายคนถึงกับเรียกว่านี่คือ ตลกร้ายของฟุตบอลไทย ในฤดูกาลนี้ เกมดังกล่าวเดิมทีเป็นการแข่งขันที่การท่าเรือ FC ลงสนามด้วยความมั่นใจพวกเขามีขุมกำลังต่างชาติที่ถือว่าแข็งแกร่งในระดับลีก ไม่ว่าจะเป็นตัวรุกที่มีความเร็ว ตัวกลางที่คุมจังหวะเกมได้ดีและแนวรับที่ผ่านประสบการณ์จากต่างแดนมาอย่างโชกโชน แฟนบอลจำนวนไม่น้อยคาดหวังว่าจะได้เห็นเกมที่สนุก ดุเดือดและเต็มไปด้วยคุณภาพ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันในสนาม หากเป็นประเด็นนอกสนามที่รุนแรงยิ่งกว่า หลังจบเกมได้มีการตรวจสอบรายชื่อนักเตะและเอกสารการแข่งขันตามกระบวนการปกติ และนั่นเองที่ระเบิดลูกใหญ่ถูกจุดขึ้น เมื่อพบว่าการท่าเรือ FC ส่งผู้เล่นต่างชาติเกินกว่าที่กติกาไทยลีกกำหนดไว้ ความผิดพลาดนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เพราะกติกาเรื่องโควตาต่างชาติถือเป็นพื้นฐานที่สุดของฟุตบอลอาชีพ ทุกสโมสรต้องรู้ต้องเข้าใจและต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด การละเลยหรือพลาดพลั้งในจุดนี้จึงถูกมองว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัย โดยเฉพาะสำหรับสโมสรระดับท็อปของประเทศ เสียงวิจารณ์ถาโถมเข้ามาแทบจะทันที แฟนบอลตั้งคำถามว่าเหตุใดทีมงานสตาฟ โค้ชและฝ่ายจัดการของสโมสรถึงปล่อยให้ความผิดพลาดระดับนี้เกิดขึ้นได้ หลายคนมองว่านี่ไม่ใช่แค่ความผิดของโค้ชหรือผู้จัดการทีม แต่เป็นปัญหาทั้งระบบตั้งแต่ฝ่ายทะเบียนนักเตะฝ่ายเทคนิคไปจนถึงการสื่อสารภายในสโมสรที่ไม่สามารถควบคุมรายละเอียดพื้นฐานได้อย่างรัดกุม ในขณะเดียวกันดราม่านี้กลับยิ่งทวีความร้อนแรง เมื่อผลการแข่งขันอีกคู่หนึ่งในสัปดาห์เดียวกัน กลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางไม่แพ้กัน บีจี ปทุมยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มโหดไล่ถล่มคู่แข่งแบบไม่ไว้หน้า 10-0 ชนิดที่เรียกได้ว่าเหนือกว่าทุกมิติ ทั้งแทคติกความฟิตความเข้าใจเกมและคุณภาพนักเตะผลสกอร์ระดับนี้แทบจะไม่ค่อยเห็นในลีกอาชีพที่อ้างว่ามีมาตรฐานสูง แอลมันยิ่งตอกย้ำความแตกต่างระหว่าง ความพร้อมอย่างมืออาชีพ กับความผิดพลาดที่ไม่น่าเกิด แฟนบอลจำนวนมากนำสองเหตุการณ์นี้มาเปรียบเทียบกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฝั่งหนึ่งคือ บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่แสดงให้เห็นถึงการบริหารจัดการทีมอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่การคัดเลือกนักเตะการวางแท็กติกไปจนถึงการควบคุมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการแข่งขันอีกฝั่งหนึ่งคือการท่าเรือ FC ที่แม้จะมีศักยภาพมีงบประมาณและมีฐานแฟนบอลมหาศาลแต่กลับสะดุดล้มด้วยความผิดพลาดเชิงกติกา ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดกับทีมระดับนี้ คำว่า ตกม้าตาย จึงถูกนำมาใช้ได้อย่างเจ็บแสบเพราะการท่าเรือไม่ได้แพ้เพราะสู้ไม่ได้ในสนาม แต่แพ้เพราะความสะเพร่าของตัวเอง เป็นการพ่ายแพ้ที่ไม่มีข้อแก้ตัว และยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นเมื่อมันเกิดขึ้นในลีกอาชีพที่ควรจะมีมาตรฐานสูงกว่านี้ แฟนบอลบางส่วนถึงกับตั้งคำถามว่า ไทยลีกยังสามารถเรียกตัวเองว่า ลีกอาชีพ ได้เต็มปากหรือไม่เมื่อความผิดพลาดระดับสมัครเล่นยังเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า นอกจากผลกระทบต่อสโมสรแล้วเหตุการณ์นี้ยังส่งผลต่อภาพลักษณ์ของลีกโดยรวม ในสายตาของแฟนบอลต่างชาติและสื่อจากต่างประเทศ ฟุตบอลไทยมักถูกจับตามองในฐานะลีกที่กำลังพัฒนา มีศักยภาพและมีฐานแฟนบอลที่เหนียวแน่นแต่ดราม่าการส่งนักเตะผิดกติกา รวมถึงสกอร์ขาดลอยระดับ 10-0 ทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงความสมดุลและความเป็นมืออาชีพของระบบการแข่งขัน อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือ บทบาทของฝ่ายจัดการแข่งขันและผู้ควบคุมการแข่งขัน หลายเสียงมองว่าหากมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดตั้งแต่ก่อนเริ่มเกม ความผิดพลาดนี้อาจไม่เกิดขึ้นหรืออย่างน้อยก็สามารถแก้ไขได้ก่อนจะสายเกินไป คำถามคือทำไมความผิดพลาดถึงถูกปล่อยให้เกิดขึ้นในสนามจริง แล้วค่อยมาตรวจพบภายหลัง ซึ่งสุดท้ายคนที่เจ็บปวดที่สุดกลับกลายเป็นนักเตะที่ลงสนามไปแล้ว และแฟนบอลที่เสียความรู้สึก ในมุมของนักเตะหลายคนถูกมองว่าเป็นผู้รับเคราะห์ พวกเขาทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ในสนาม เล่นตามแท็กติกที่โค้ชวางไว้แต่สุดท้ายผลงานทั้งหมดกลับถูกลดทอนคุณค่า เพราะความผิดพลาดเชิงเอกสารและกติกา นักเตะบางรายถึงกับถูกโจมตีในโซเชียลมีเดีย ทั้งที่ในความเป็นจริงพวกเขาอาจไม่มีส่วนรู้เห็นกับการตัดสินใจด้านโควต้าต่างชาติเลยแม้แต่น้อย ขณะที่ฝั่ง บีจี ปทุมยูไนเต็ดกลับได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม ไม่ใช่แค่เรื่องสกอร์ 10-0 แต่รวมถึงทัศนคติและแนวทางการทำทีม พวกเขายังคงเล่นด้วยความเคารพคู่แข่ง ไม่ถ่วงเวลาไม่แสดงพฤติกรรมยั่วยุแม้จะนำขาดนี่คือภาพของทีมอาชีพที่หลายคนอยากเห็นในไทยลีก และเป็นมาตรฐานที่สโมสรอื่นควรนำไปเป็นแบบอย่าง เมื่อมองภาพรวมเหตุการณ์ ท่าเรือส่งต่างชาติเกิน และ บีจี ถล่ม 10-0 ไม่ได้เป็นเพียงข่าวรายวันแต่เป็นกระจกสะท้อนสภาพจริงของฟุตบอลไทยในปัจจุบัน มันแสดงให้เห็นทั้งด้านสว่างและด้านมืด ด้านหนึ่งคือทีมที่ทำงานอย่างเป็นระบบ มีความพร้อมและมีวิสัยทัศน์อีกด้านหนึ่งคือความผิดพลาดซ้ำซาก การขาดความละเอียดและการจัดการที่ยังไม่หลุดพ้นจากความเป็นสมัครเล่น บทเรียนจากเรื่องนี้จึงไม่ได้จบแค่การลงโทษหรือการออกมาขอโทษของสโมสร แต่ควรนำไปสู่การทบทวนโครงสร้างทั้งหมด ตั้งแต่การอบรมบุคลากร การสื่อสารกติกาให้ชัดเจน การตรวจสอบก่อนการแข่งขันไปจนถึงการยกระดับมาตรฐานของลีกอย่างจริงจัง หากไทยลีกยังปล่อยให้ ตลกร้าย แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าความฝันที่จะก้าวไปสู่ลีกชั้นนำของเอเชียก็คงเป็นเพียงคำพูดสวยหรูที่ไม่มีวันเป็นจริง ท้ายที่สุดแฟนบอลไทยคงไม่ได้ต้องการเห็นแค่ดราม่าหรือสกอร์ถล่มทลาย แต่ต้องการเห็นลีกที่ยุติธรรมมีมาตรฐานและเคารพในความเป็นมืออาชีพเหตุการณ์ครั้งนี้จึงเป็นเหมือนสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ ว่าถึงเวลาแล้วที่ทุกฝ่ายในวงการฟุตบอลไทย ต้องจริงจังกับคำว่า อาชีพ ให้มากกว่านี้ก่อนที่ความศรัทธาของแฟนบอลจะตกม้าตายไปพร้อมกับความผิดพลาดที่ไม่ควรเกิดอีกต่อไป